สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนคร อยู่นำมือผมนี้คือฟักทอง สกลนครเรียกหมากอึ คือสิพากันฮู้จักอยู่ดอกเนาะพี่น้อง หมากอึเนาะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กัน สรรพคุณทางยาของเพิ่นมีหยังตาเสน่ห์ ส่วนรากของเพิ่นนี้สามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกไอ พี่น้อง ไอเด้อ รากของเพิ่นนี่ไอเด้อพี่น้องเด้อ แก้ไอเด้อ เอาไปใส่รากมะเขือคืน รากมะแข้งขม รากฟักทอง แล้วบีบบักน้ำบักนาวใส่ จะไปบรรเทาอาการพวกไอได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดไอเรื้อรังไอมานาน เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนผลของเพิ่นนี่เด้ตาเสน่ห์ แม่นไผเป็นเบาหวาน ความดัน เข้ามาเบิ่งเข้ามาฟัง เวลานึ่งหมากอึล้างน้ำดีๆ อย่าปอกเปลือกเด้อ เอา คือบ่ให้ปอกตาเสน่ห์ มันก็สกปรกแล้ววะ เฮาก็ล้างน้ำดีๆ เอาแปรงถู สำหรับท่านที่เป็นเบาหวานและความดัน กินทั้งเปลือกเลยพี่น้อง เพิ่นจะไปบรรเทาอาการพวกน้ำตาลได้อย่างดีเด้อ ลดน้ำตาล เฮ็ดให้เบาหวานของท่านนั้นบรรเทาเบาบางหรือดีขึ้น ความดันคือกันนะพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สามารถช่วยได้เด้อ ถ้ากินทั้งเปลือก เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการเกี่ยวกับพวกโรคร้ายในลำไส้ กินทั้งเปลือกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ได้หมายความว่าจะให้กินมากเกินประมาณเด้อ ให้กินแต่พอดี กินวันละเล็กวันละน้อย บ่แม่นได้เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นเป็นสมุนไพรดีแล้วให้กินหลาย มันก็เกินประมาณ มันจะเกิดโทษคือกันนะพี่น้องเด้อ สมุนไพรทุกสิ่งทุกอย่างถ้ากินมากเกินประมาณ รู้ว่ามันดีแล้วกินมากๆ ก็เกิดโทษคือกัน ให้กินแต่พอดี เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกต่อมลูกหมากโตเด้อ เปลือกของเพิ่นนี่ บรรเทาอาการเกี่ยวกับพวกต่อมลูกหมากโตได้พี่น้องเอ้ย ไผเป็นต่อมลูกหมากโต ให้ท่านเอากินลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ มันจะไปลดอาการพวกต่อมลูกหมากโตได้อย่างดีเด้อ นอกจากบรรเทาอาการต่อมลูกหมากโตแล้ว ส่วนเมล็ดของเพิ่นเด้ กินได้บ่ตาเสน่ห์ กินได้ครับผม เมล็ดของเพิ่นก็สามารถช่วยไปบรรเทาอาการพวกสมองหลงๆ ลืมๆ กินแล้วจะบำรุงสมองได้อย่างดี เดินสิไปหยิบขวดน้ำ ไปหยิบสากมา สิไปเอาของ ไปเอาแนวอื่นมาจังซี้นะ มันหลงๆ ลืมๆ ให้กินเมล็ดมันบ่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ได้หมายความว่าจะให้กินมากเด้อ ให้กินวันละเล็กวันละน้อย เมล็ดของเพิ่นนะ จะบำรุงสมองได้อย่างดี เพิ่นยังสามารถช่วยไปบำรุงสายตาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเมล็ดของเพิ่นนะ บำรุงสายตาได้อย่างดี นี่แหละครับผม ประโยชน์ของฟักทองหรือหมากอึ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาดีๆ ก่อนเด้อ จั่งหาอยู่จั่งหากิน กินแล้วให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม ขอบพระคุณครับ